สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยบีมรถไถซิ่งทำกินครับ คลิปนี้มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง dc60 ติดอุ้ม 68 นะครับ แต่งเกี่ยวดัน นิ้วสปริงนะครับ นิ้วสปริงเป็น 13 นิ้วนะครับผม นี่ครับมาเบิ่งติดอุ้มมาแล้ว ว่าไม่แห้งบ่นะครับ ก็พอไปได้นะครับพี่น้อง ประหยัดแรงงานประหยัดต้นทุนนะครับ นี่ครับ เกี่ยวดันนะครับ โอ้ประสิทธิโชคการช่างนะครับ โซเฟอร์ก็ยัง มือใหม่นะครับผม พอเรียนรู้ไปเรื่อยนะครับ นิ้วเป็นนิ้วของ ไทยสิงห์นะครับ 13 นิ้วครับ เหลือแต่ข้อสปริงครับข้อละเอียด นี่นะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับ ใส่เกี่ยวดันมานะครับใส่งานดีกว่าเก่านะครับ จากที่เกี่ยวเขาลมเมื่อไรก็เกี่ยวได้ดีกว่าเก่านะครับ นี่ครับถอยเช็คเพื่อความชัวร์นะครับ บางที่เขาเกี่ยวไปมันอาจจะโหดไปนำนะครับ บางเทื่อเขามันเขาร้ายไปเมียดมันตัดไม่ทันนะครับ มันสีไปพันอยู่หมองปากนะครับ นี่นะครับผม ข้างในเป็น 70G O นะครับ ปุ่มนะครับ ข้างนี้เฮ็ดปุ่มมาเบิดงบประมาณ 60,000 นะครับ 60,000 หน่อยๆนะครับพี่น้อง ก็พี่นี่ก็แต่งเบิดหลายครับ ใส่เปลี่ยนรูเรือเปลี่ยนล้อนำของ 70ใส่นะครับ เกี่ยวดันครับ เหลือแต่ข้อสปริงนะครับผม ตู้ก็เป็นตู้เบาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ไปเบิ่งข้างนั้นครับ 70G Pro นะครับ ข้างนั้นเพิ่นเสริมปลายเกี่ยวดันนะครับ บ่ได้เปลี่ยนเอาเกิดนะครับ เสริมปลายขึ้นมาให้มันชนกันนะครับ แล้วก็ทดโมเล่ยกตู้นะครับ ก็เกี่ยวดีก็เก่าครับพี่น้อง ถือว่าดีดีกว่าเก่าหลายนะครับ คันเดิมๆนี่เกี่ยวขลมนี่ไปสาแห้งนะครับ บางเทื่อก็แขนเทื่อก็ยังนะครับนี่แต่งมานี่ก็ถือว่าดีกว่าเก่าหลายนะครับ จากที่เกี่ยวขลมมาได้ก็เกี่ยวได้นะครับ นี่ครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ